สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกันท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้พบปะกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สีแดงวันอาทิตย์ <laughs> นะครับมื้อนี้นะครับที่จริงขวัญใจชาวทุ่งกับบ่อยาก นำมาเสนอดอกเพราะว่าย่านมันซ้ำซาก พี่น้องว่ามัน <coughs> วนเวียนกลับไปกับมันเบิดแนวเฮ็ดแล้วเพราะว่า <laughs> มันเบิดแนวว่าแล้วมันว่าของเก่านะอะของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามาลืมนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าจุลินทรีย์เป็นหยังจังมาทำความเข้าใจอีกทั้งที่เสนอไปหลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับคำว่าจุลินทรีย์นะครับพี่น้องก็เนื่องจากว่ายังมีท่านผู้ชมหรือแฟนคลับบางท่านหรือหลายๆท่านนะครับยังสับสนอยู่กับคำว่าจุลินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ คืออยู่ในคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าจุลินทรีย์กับเชื้อราเป็นพวกเดียวกันบ่อย่ามั่วเด้อแต่ว่า <laughs> นะครับเอามื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกันนะครับว่า เชื้อรากับจุลินทรีย์เป็นอันเดียวกันบ่นะครับ อ่ะก่อนอื่นจะต้องมาคุยกับคำว่าจุลินทรีย์ก่อนมันหมายถึงหยังนะครับเอาแยกกันเป็นตัวๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับจุลินทรีย์มาจากคำสองคำคำแรกก็คือจุลคำที่สองคืออินทรีย์ ไอ้จุลนะครับพี่น้องภาษาไทยหมายถึงมูล เล็กละเอียดเป็นผงนะครับนี่คือจุลจอจานสระอุลอลิงเนาะแหลกเป็นจุลแบบว่าเลย เนาะพี่น้องเคยได้ยินนะครับอินทรีย์นะครับเพราะเป็นบินเวินเวินอยู่ทั้งฟ้าเด้อินทรีย์ในที่นี้หมายถึงสิ่งมีชีวิตหรือร่างกายนะครับซึ่งประกอบไปด้วย ขันธ์สี่ธาตุสี่ขันธ์ห้า <laughs> นะครับประกอบไปด้วยเนื้อหนังเลือดลม นะครับย่างยงๆได้นี่แหละเอิ้นว่าอินทรีย์หรือร่างกายหรือสิ่งมีชีวิตนะครับพี่น้อง <coughs> รวมถึงพืชผักน้ำ นะครับเมื่อเอาสองคำมาสนธิกันนะครับ สนธิได้พี่น้องนะเพราะว่าเมื่อสนธิกันแล้วคำมันจะเชื่อมใช่กัน นะครับถ้าเป็นคำสมาสมันจะส้นกันซื่อๆมันจะบ่เชื่อม นะครับสมาสชนสนธิเชื่อมจำง่ายๆเนาะสอนภาษาไทยเป็นในตัว <laughs> นะครับเมื่อมาสนธิกันแล้วมันจะกลายเป็นจุลินทรีย์ก็คือจุลอินทรีย์นั่นเองพี่น้อง จึงแปลว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับพี่น้องแต่ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆซื่อๆเนี่ย มันอาจจะ กว้างไปอีกนะครับมันจะครอบคลุมไปหลายมันจะหมายถึงพวกมดพวกแมงพวกปวกพวกหยังไปนํอันนี้ก็สิ่งมีชีวิตเล็กๆคือกันนะครับตัวน้อย นะครับฉะนั้นจึงจำเพาะเจาะจงลงไปว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าคือเหลียวเบิ่งตาเปล่าเดี๋ยวบ่เห็นบ่ฮู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตดอก นะครับ จำเป็นต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือนั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูงๆเป็น 2,000 3,000 4,000 5,000 เท่าพละซองเบิ่งจังสิเห็นโตของเขานะครับพี่น้องนั่นจึงเอิ้นว่าจุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการดูเช่นกล้องจุลทรรศน์นะครับแว่นขยายได้บ่แว่นขยายก็บ่เห็นพี่น้องต้องกุนจุลกล้องจุลทรรศน์ จุลทรรศน์ทัศนะทัศนาก็คือเห็นจุลก็คือเล็ก จุลทรรศน์ก็คือเห็นสิ่งเล็กๆนะครับพี่น้อง จุลทรรศน์ธรรมดาก็บ่เห็นได้บ่เนี่ยต้องจุลทรรศน์ชนิดพิเศษกำลังขยายสูง นะครับกำลังขยายสูงๆอาจจะ 3,000 เท่า 4,000 เท่า 5,000 เท่าหมื่นเท่าแสนเท่าพุ่นละพี่น้องจังใจเห็นนะครับนั่นก็เอิ้นว่าจุลินทรีย์ ไม่ใหญ่เพราะว่าบ่เห็นยังได้ตั้งอยู่ทั้งหลังเด็กในขวดแดงๆเนี่ยนั่นละจุลินทรีย์ <laughs> ถ้าบอกว่าเอาพี่น้องเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเบิ่งจักโตด้วยพี่น้องเอามาได้บ่ จ้างก็เอามาบ่ได้พี่น้องเนาะขันเอามาก็คือยกมาเป็นขวดยกมาเป็นขันยกมาเป็นถังนั่นแหละ ภายในขวดเนี่ยไม่มีตั้งหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันล้านนะครับพี่น้องตัวนะครับหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันล้านตัวนะครับถ้าจะเอามาตัวเดียวโคโลนี่ เสื้อโหลดเอามาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนั่นเขาเอิ้นว่าจุลินทรีย์นะครับ <coughs> ซึ่งจุลินทรีย์ก็มีอยู่3ประเภทนะครับพี่น้อง <coughs> 3ประเภทประเภทสร้างสรรค์นะครับคือจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยที่เฮาเอามาใส่ประโยชน์นี่แหละนะครับเอิ้นว่ากลุ่มสร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์พัฒนาเฮ็ดให้ เกิดความสมดุลทางธรรมชาติเช่นพวกกลุ่มที่เฮาเอามาใส่ประโยชน์นี่แหละต่อมากับกลุ่มทำลายกับพวกจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรค บ่ว่าแต่เป็นเชื้อโรคของพืชพี่น้องเป็นโรคของคนก็เป็นเชื้อโรคกับสิ่งมีชีวิตนะครับหมายถึงว่าทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นให้ เกิดการเจ็บป่วยตายเสียหายนะกลุ่มทำลายกับอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มเสยแต่ซุ่มนี่นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีปริมาณหลายที่สุดคือ 80% กลุ่มสร้างสรรค์มี 10% กลุ่มทำลายมี 10% แต่ว่ากลุ่มเสยนี่กลุ่มซื่อๆนี่กลุ่มบ่สร้างประโยชน์หยังนี่มีหลาย 80% แต่ว่าก็อย่าเผลอ กลุ่มที่บ่สร้างประโยชน์หยังหลายๆนี่นะครับมันเป็นกลุ่มที่ฉวยโอกาส ถ้าหากกลุ่มส่งเสริม กลุ่มสร้างสรรค์นี่หลายมันก็จะย้ายไปอยู่ในกลุ่มสร้างสรรค์ซอยซุ่มสร้างสรรค์เฮ็ดงานเฮ็ดสิ่งดีๆงามๆไป ถ้ากลุ่มบ่สร้างสรรค์กลุ่มทำลายหลายมันก็จะย้ายไปอยู่ในกลุ่มทำลายนี่ไปส่งเสริมการทำลายให้ทำลายล้างหลายยิ่งขึ้นฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องพยายามควบคุมกลุ่มทำลายนี่กลุ่ม จุลินทรีย์กลุ่มทำลายให้น้อยลงโดยการเพิ่มกลุ่มที่ดีๆเข้าไปเพื่อยั่วเอากลุ่มมันเสยนะมาอยู่นำ <laughs> นะครับ จุลินทรีย์นะครับถ้าเป็นกลุ่มดีนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มดีกลุ่มสร้างสรรค์กลุ่มมีประโยชน์เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไปในตัว ความอุดมสมบูรณ์ของดินไปในตัวน้ำนะครับพี่น้อง ดินดีย่อมมีจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์หลายอย่างเสียนะดำอุ้มซุ่มนวลหุ่มหุบปลูกยังก็งามดินล้วนหรือปุ๋ยมักปุ๋ยคอกเสียนะครับพี่น้อง นะครับ บ้านเฮาก็นำคุณสมบัติของจุลินทรีย์เหล่านั้นแหละครับ <coughs> มาใส่ประโยชน์บัดนี้ มันมีคุณสมบัติจังไดเฮาก็นำมาใส่นะครับจริงๆถ้าเฮาบ่นำมาใส่มันก็อยู่ของมันตามปกตินะครับมันก็คล้ายๆกับพลังงานธรรมชาติ ลมพัดอยู่บึ้มบึ้มกันเฮานำมาใส่เกิดประโยชน์เอามาปั่นกังหันหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเอามาแลนวาว เอามาตากเสื้อผ้าแห้งแสงแดดนะครับคันปล่อยไว้ซื่อๆบ่นำมาใส่ก็บ่เกิดประโยชน์เนาะ เผาหัวล้านแมบแมบอยู่นั่นละ <laughs> แต่ถ้านำมาใช้ก็เกิดประโยชน์เช่นเอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เพราะว่าพลังน้ำคือกันถ้าบ่เอาน้ำมาใส่ก็ไหลจนถิ่มอยู่นั่นละ ถ้าเอามาใส่ให้เกิดประโยชน์นะ เป็นพลังงานผลิตไฟฟ้าเพราะว่านะครับพี่น้องจุลินทรีย์คือกันนะครับ ถ้าบ่นำมาใส่ประโยชน์มันก็จะอยู่ของมันล่ะเฮาก็จึงเลือกเอาสิ่งที่กิจกรรมของเขาที่มันเฮ็ดขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตเป็นประโยชน์กับแต่เฮาเนี่ยเอามาใส่นะครับพี่น้อง ซึ่งก็มีอยู่6อย่าง7อย่างนะครับที่จุลินทรีย์ กิจกรรมของจุลินทรีย์ที่มันเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันเป็นประโยชน์กับเฮาเฮานำมาใส่นะครับพี่น้องคือจังซี่แล้วนี่ มันตึงไนโตรเจนได้โอ้ไนโตรเจนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับพืชเนาะเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตอันนี้มันตึงไนโตรเจนได้เฮาก็นำมันมาใส่และนำมันมาใส่เพื่อให้มันสร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับเฮา กิจกรรมของมันนั่นแหละที่เป็นประโยชน์กับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับจุลินทรีย์มีทั้งประเภทแบคทีเรีย นะครับ เป็นประเภททั้งประเภทแบคทีเรียประเภทไวรัสประเภทโปรโตซัวแล้วก็ประเภทรายีสต์นะครับก็สรุปว่าราก็เป็นส่วนหนึ่งของจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง นะครับคำว่าจุลินทรีย์กว้างๆนะครับมันรวมหมายถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับฉะนั้นราจึงเป็นส่วนหนึ่งของจุลินทรีย์ นะครับพี่น้อง <coughs> รากับจุลินทรีย์เป็นกลุ่มเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้เพิ่นของใจก็คงจะเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับราจัดอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์กันแต่ทางประเภทเป็นประเภทราว่าเถอะนะครับ กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของจุลินทรีย์นะครับมีอยู่6อย่างนะครับเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะนำมาเข้าๆปันฟังนะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้นำเสนอไปหลายแล้วเดี๋ยวถือว่าซ้ำซากมันเบิดแนวเว้าแล้วเดี๋ยวบางนั้นมันจะได้ กลับมาเว้าของเก่าเพราะว่าอ่ะนะครับพี่น้องเพื่อความเข้าใจนะครับเพราะว่าผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็บอกว่าอย่าให้ไทบ้านสับสนได้เอาแน่ๆเด้โลจริงเด้ <laughs> อ่ะนะครับคิดว่าน่าจะจริงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กิจกรรมแรกนะครับของจุลินทรีย์ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ก็คือ จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์หรือย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะครับซากพืชซากสัตว์เช่นเราเอามาหมักปุ๋ย นะครับ หมักปุ๋ยจาก วัชพืชจากหยังก็แล้วแต่ที่เรานำมาหมักแล้วย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับต่อมากับจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายสารอนินทรีย์ย่อยสลายแร่ธาตุนะครับอนินทรีย์ก็คือแร่ธาตุหมายถึง สารที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับเช่นพวกแร่ต่างๆนะครับจุลินทรีย์กับบางชนิดก็มีคุณสมบัติในการย่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุอาหารในพืชเช่น แร่ไมก้า แร่เฟลสปานะครับเมื่อย่อยสลายออกมาแล้วจะได้ ธาตุฟอสฟอรัสสำหรับพืชจังซี่นะครับอันนี้ก็จุลินทรีย์กลุ่มนี้มีประโยชน์จังซี่นะครับต่อมาก็ อันที่3จุลินทรีย์ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดธาตุอาหารของรากพืชก็คือพวกเชื้ออย่างพี่น้องไอ้ขาวๆนะครับที่อยู่น้ำหากไม้ขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอนะครับพวกเชื้อไมคอไรซาต่างๆนะพี่น้องเนาะนะครับมันจะไปหุ้มอยู่น้ำหากพืชนะครับเฮ็ดให้หากพืชมีปริมาณใหญ่ขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อมีขนาดใหญ่ขึ้นก็สามารถสัมผัสกับธาตุอาหารได้หลายขึ้นนะครับแน่นอน ก็สามารถดูดธาตุอาหารได้หลายขึ้นโดยเฉพาะพวกธาตุฟอสฟอรัสนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ คุณสมบัติของจุลินทรีย์กลุ่มที่3นะครับ กลุ่มที่4ต่อมาก็คือจุลินทรีย์กลุ่มที่สร้างสารเสริมการเจริญเติบโตของพืชซุ่มที่ผลิตฮอร์โมนทั้งหลายนะครับนะครับนี่ก็สามารถนำมาใส่ได้เนาะ นะครับต่อมาก็จุลินทรีย์กลุ่มที่มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนนะ ยกข้างๆนี่ยิบขึ้นมาเลยนะครับ กลุ่มที่มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนนอกจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรก็ยังจะมีพวก จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดง นะครับพี่น้องเป็นหยังแหนแดงจะตรึงไนโตรเจนได้เพราะมันโตแหนแดงตรึงได้เด้พี่น้องจุลินทรีย์ที่อยู่ในแหนแดงนะครับที่อาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดงนะมีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนได้พวกจุลินทรีย์สาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินแอนาบีนานะครับพี่น้องนะครับ ไอ้ลำพังตัวแหนแดงมันตรึงไนโตรเจนบ่ได้นะครับมันเป็นพืชนะครับ เป็นพืชสั้นต่ำนะครับเป็นเฟิร์นน้ำนะครับพี่น้อง แต่จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดงนะมันมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนได้นะครับอีกอย่างหนึ่งกับเชื้อ ที่อาศัยอยู่ในปมรากถั่วพวกไรโซเบียมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อาศัยอยู่ปมรากถั่วแบบพึ่งพากันเนี่ยก็สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศนะครับมาเก็บไว้ในดินนะครับเฮ็ดให้รากพืชนั้นได้รับไนโตรเจนที่จุลินทรีย์เหล่านั้นดูดมานะครับพี่น้องเรียกว่าจุลินทรีย์กลุ่มตรึงไนโตรเจนนะครับกลุ่มที่6นะครับจุลินทรีย์ ควบคุมยับยั้งกำจัดเชื้อแห่งโรคพืชนะหมายถึงว่าจุลินทรีย์ที่ สามารถฆ่าจุลินทรีย์ตัวอื่นที่เป็นเชื้อโรคได้นะครับเช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มาอันนี้ละเพิ่นถามมาว่าเพราะว่าราไตรโคเดอร์มาเป็นหยังจังประจัดอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์ มันก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเอาไตรโคเดอร์มามาให้เบิ่งจักโตด้วยสันมันก็จับมาบ่ได้แล้วจูงมาได้แต่มาแหละ <laughs> นะครับจำเป็นต้องที่เขาเห็นหลายๆเนี่ยสันเลี้ยวไปเขียวอุ้มหุ้มเลี้ยวไปแดงแค่เครื่องบ่แม่นโตจุลินทรีย์บ่ มันร่วมกันหลายแสนหลายล้านล้านหลายหมื่นล้านนะครับจังเห็นมันนะครับลำพังโตเดียวโคโลบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ กล้องจุลทรรศน์คันราคาถูกๆนี่ก็ซ่องบ่เห็นอีกจำเป็นต้องใส่กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูงซ่องไปจังจะเห็นลักษณะโตของเขา เพราะว่าเขาเป็นเซลล์เดียวเป็น เซลล์เดียวนะครับ ซ่องไปจังสิโอ้เห็นก็เห็นพ่อหูจักนี่แหละเป็นท่อนๆเป็นป้องๆเป็นคอๆก็ว่าไปนะครับพี่น้อง นะครับนั่นคือจุลินทรีย์กลุ่มที่สามารถยับยั้งโรคพืชนะครับพี่น้องเช่นเลือดเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยหรือสู้กลุ่มที่ สามารถกำจัดแมลงรบกวนระบบทางเดินอาหารพวกบิววาเลียพวก เมทาไลเซียมอย่างพวกนี้นะครับพี่น้องเป็นจุลินทรีย์กลุ่มทำลายแต่ว่าทำลาย โรคพืชนะครับ อันสุดท้ายพี่น้องนะครับคุณสมบัติสุดท้ายของจุลินทรีย์ก็คือกลุ่มผลิตแอลกอฮอล์ มีประโยชน์ว่าพี่น้องกลุ่มนี่ประโยชน์หลาย <laughs> บุญบ้านบุญบ้านก็เสหน้าเสหลังถอยหน้าถอยหลังหลายไล่อยู่ก็สิย้อนผลงานของจุลินทรีย์กลุ่มนี่ละมั้ง <laughs> เดืองอยู่ก็มีแอนหน้าแอนหลังอยู่ก็มี ฮังมีดีได้ก็มีย้อนจุลินทรีย์กลุ่มนี่แหละโรงงานเหล้าโรงงานเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจนรวยว่าเถอะใส่จุลินทรีย์กลุ่มนี้ผลิต <laughs> นะครับกลุ่มผลิตแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับนอกจากจะ ผลิตเครื่องดื่มแล้วนะครับในวงการเกษตรก็คือกลุ่มที่ ผลิตแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพื่อสกัด สารที่เป็นประโยชน์ ในวัตถุดิบที่เขานำมาหมักเช่น สกัด สมุนไพรออกจาก สกัดตัวยาออกจากสมุนไพรว่าเถอะเช่นเฮาหมักพวกไอ้ สมุนไพรไรแมลงเนี่ยนะครับก็อาศัยแอลกอฮอล์เนี่ยแหละดึงตัวยาออกมาแล้วก็นำไปใส่ประโยชน์นะครับพี่น้องยาดองเหล้าคือกันเนาะใส่แอลกอฮอล์ดึงตัวยาออกมาพวกมากระทืบโค้ง อิหยังล่ะที่เป็นยาบำรุงขวัญใจชาวทุ่งกับบ่ถนัดนะครับ สมุนไพรเนื่องจากว่าบ่จำเป็นต้องเพิ่งสมุนไพรนะ ฟิตปัง <laughs> นะครับ นั่นคือจุลินทรีย์ทั้ง7กลุ่มนะครับที่มีคุณสมบัติ7อย่างนี่แหละนะครับที่เฮานำมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องคงเข้าใจที่พาพี่พาน้องมักกันนั่นมักกันนี่ก็คือพยายามหาจุลินทรีย์กลุ่มที่สร้างสรรค์นี่แหละมาใส่และมาเพิ่มลงไปในดินให้มันมีปริมาณหลายกว่ากลุ่มทำลาย มันจังสิได้ไปดึงกลุ่มเสยมาร่วมงานนำนะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับ เป็นการควบคุมจุลินทรีย์กลุ่มทำลายกลุ่มที่บ่ดีไปในตัวในการใส่จุลินทรีย์ ต่างๆกับดินกับพืชเฮาเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจบ่นี่นะครับสรุปแล้วเชื้อราก็คือ จุลินทรีย์จำพวกหนึ่งนั่นเองนะครับจัดอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์คือกันนะครับท่านที่เข้าใจผิดก็เข้าใจไหมเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆเฮาจังพ้อกันใหม่คลิปนี้เอาของเก่ามาเว้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมจริงๆขวัญใจชาวทุ่งก็คิดแล้วคือดีกี่ดอก เป็นแต่นำมาเว้าอีกบ่เนาะเพราะว่าเว้าดูแล้วเดี๋ยวพี่น้องผู้เพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นจะว่าโอ๊ยลำลีลำไรซ้ำซากเว้าแต่แนวเก่าว่ะ เบิดแนวเว้าเรามั่งผมว่าอ่ะสำหรับเพื่อผู้บ่ทันเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ยังคิดว่าน่าจะมีอยู่ หลายเติบอยู่พุ่นละนะครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ คลิปต่อๆไปก็คงจะได้พุ่นละ ไปถ่ายทำอยู่ ศูนย์ว่านไทยตัวใหม่มองใหม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะศูนย์รวมว่านไทยแห่งใหม่นะครับบ้านปรารถนาดีอำเภอพรเจริญซึ่งห่างจากนี้ประมาณ 25-26 กิโลนะครับ ขยับขยายกว้างขึ้นเนาะพี่น้องเนาะจะได้ให้การสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับพี่น้อง